สวัสดีนะครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่พญาเต่างอยนะครับ มาติดตั้งเครื่องเสียงให้เจ๊เหมียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ที่ร้านเจ๊เหมียวพญาเต่างอย เสียงจะดังเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ ลูกค้าเข้ามา อ่าสั่งกันได้เลยนะครับ มาเที่ยวที่เต่างอย สวยงามมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปฟังเสียงกันที่หน้าบ้านเลยครับ เอฟ ซี พจน์ยโสนะครับ ผมต๋องไข่สะเทือนนะครับ วันนี้เราจะมาไข่สะเทือนกันที่อำเภอเต่างอยนะครับ อยู่ที่ร้านเจ๊เหมียวลาบก้อยนะครับ ท่านใดเข้ามาดู YouTube เรานะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ร้านเจ๊เหมียวอยู่จะร้านจอดรถนะครับ มาไหว้พญาเต่างอยอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าที่ร้านเจ๊เหมียวหลังคาจะสะเทือนแค่ไหน โอเคนะครับ ฝากนิดนึงนะครับ ร้านเจ๊เหมียวเต่างอยนะครับ ผม เมนูนะครับไม่แพงเลย ก่อนที่เรา จะเข้าไปติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับเมนูนะครับ อันนี้คือก่อยนะครับเด้อก่อยขม
อืมคือสิพา
นี่นะครับ อันนี้คือต้มเด้อสุดยอดนะครับต้มของร้านเจเหมียว ครับ ชิ้นตอนใหญ่ๆนะครับ
ก้อยก้อยก้อยแซ่บแซ่บ ก้อย
ครับเขาครับ
ครับ อันนี้คู่แข่งกับบ่าวเท่านะครับช่องไอพจน์ยโสข้ามเข่าปาดโธ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องไอพจน์น้ำเด้อครับ เด้อครับมื้อนี้ก็สิมารีวิวไออาหารจักหน่อยนะครับเด้อครับเดี๋ยวไป อาหารอร่อยกับดนตรีเพราะนะครับ หลังคาเจเหมียวสีสะเทือนซำใดนะครับ เดี๋ยวห่อก็ไป ฟังกัน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องไอพจน์น้ำเด้อครับเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ยโสนะครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับทีมงานบริษัท เอ็น พี Audio นะครับวันนี้เรามาติดตั้งให้ร้านเจ๊เหมียวที่เต่างอย แต่ที่เต่างอยเปิดดังไม่ได้นะครับเจ๊เหมียวบอกว่ามาเปิดที่บ้านดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าร้านเจ๊เหมียวนะครับ ที่เต่างอยนะครับ ที่บ้านเนี่ยที่บ้านเจ๊เหมียวนะครับ ที่มาลงจะเสียงดังหลังคาจะเขย่าหลังคาได้แค่ไหน เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ยโสด้วยนะครับยังไงโทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ ชุดชุดเล็กนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย พร้อมเปิดนะครับผมยังไงโทรเข้ามาโอเคขอบคุณครับ
สวัสดี เอฟ ซี
How it's supposed to feel.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.
How's it supposed to feel?
กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เราติดตั้งชุด หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ จะได้ pre หนึ่งตัวนะครับ power หนึ่งตัวนะครับ ตัว rack เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าตัวละ เก้าร้อย บาทนะครับผมเป็น rack ไม้อัดแท้นะครับ จะเสริมได้ ได้ตู้ สิบสอง นิ้วนะครับ หัวจรวด ตัวนี้จะมีลิ้นด้านในนะครับ จะไม่แสบหูนะครับ แต่เราปรับให้มันแสบดากได้นะครับ ตัวนี้ตองแปดใหญ่ๆห้าร้อย วัตต์นะครับ สิบสอง นิ้ว เบสจะเป็น สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงสุดยอดนะครับ ตัวนี้ครับ เบส ชุดนี้ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมเปิดนะครับ ประกันตลอดอายุการใช้งานให้นะครับผมหลังหนึ่งปีค่อยมาคิดค่าอะไรกันนะครับ เบสสิบห้า กลาง สิบสอง ลั่นลั่นสงกรานต์ได้เลยนะครับ โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ ขอบคุณครับ
หากมือได้เขา ทิ้งเจ้าไปมีผู้ใหม่ อยากให้รับรู้ว่า ยังใส่เบอร์เก่า อยู่เด้อ ถ้าเขาเป็นตา อย่าลืมหาทางส่งข่าว แม้เพียงถูกเศษของเขา อย่าเก็บไว้เด้อคนนี้ แม่นอีหลีอยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนยำยี เจ้าเสียน้ำตาหลายที เพราะเขาเริ่มหมดสื่อต่อใจ ห่วงเด้ออยากเจอแต่คงไม่บอก คือว่าละเนาะ เรื่องของเขาบอกกล้า ก้าวกา หากมือได้เขา
โอเคนะครับเนาะเสียงกับงบแค่หมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับถามไอ้เพื่อนเด้อเจ้าแฟนเจ้าของร้านถูกใจนะครับ
ครับผมสุดยอดครับสุดยอด
โอเคขอบคุณครับ
แก้วแก้ว
จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเขานะครับสวัสดีครับกับร้านเจเหมียวเด้ออย่าลืมเด้อมาแวะอุดหนุนนะครับอยู่เตาง่อยนะครับเบอร์โทรร้านครับเอาเลย
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสองครับ
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
แม่นอยู่ผม
แม่น <laughs> บ่ไปยังเดี๋ยวผมสิพิมพ์ลงไป
เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดครับผม
อ่าโอเคครับผมจะได้กระโทรเข้ามาเด้อขอบคุณครับ
มีลายเบอร์ครับ
มีหลายเบอร์เนาะ
สี่เบอร์ผม
<laughs> ขอบคุณครับ